สวัสดีครับผมต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับวันนี้พามา ชมรถ รุ่น เอ ที นะครับผม ยาริส เอ ที นะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ นะ นะฮะเป็น รถ Eco Car ธรรมดาครับที่ไม่ธรรมดานะครับ อ่ามาดูกันนะครับห้าเก้าเก้าเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีมากยอดนิยม นะครับมีสเกิร์ต รอบคันมาให้ลูกค้าแล้วจากโรงงานนะครับ ชมกัน นะฮะสเกิร์ตเนี่ยจะมีความ ลงตัวมากๆนะครับ มีสเกิร์ตมาให้แล้วนะครับ ราคานี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มีสเกิร์ตรอบคันให้แล้ว นะครับ มาพร้อมกับเบาะหนัง นะครับ เบาะหนังนะครับตรงกลางหน้าสัมผัสเป็นผ้านะครับผม นะฮะ จะสบายๆ นะครับก็จะไม่ร้อนมากนะครับพอเวลาถ้าเราตากแดดนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับลดเสียงเร่งเสียงวิทยุนะครับหน้าจอเป็น ดี วี ดี มีกล้องมองหลังนะครับ ถุงลมนิรภัยนี่เจ็ดจุดนะครับฝั่งซ้ายพวงมาลัยหัวเข่าคนขับแล้วก็เสาเก๋งสองข้างนะครับ เหมือนรถ วี ไอ พี เลยนะครับเหมือนรถอ่าก็คือคล้ายๆกับ Camry ที่มีถุงลมเจ็ดใบนะครับแล้วก็ อ่าอันติสนะครับที่มีถุงลมถึงเจ็ดใบนะครับเจ็ดจุดนะครับ อ่าที่สำคัญระบบความปลอดภัยนะครับมีป้องกันการลื่นไถลตัวรถให้ด้วยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คุ้มมากๆนะครับ ล้อแม็กนะครับมาเป็นขอบสิบห้าปัดเงาจาก Toyota นะครับ ยางเนี่ยจะเป็นยางดันลอปนะครับเป็นยาง อ่า Eco Saving นะครับนะฮะชนิดยางนะครับสังเกตนะครับผมนะยาง Eco Saving เนี่ยยางที่ใช้ในรถ Eco Car เนี่ยก็คือจะมีแก้มยางที่มัน แบนๆนิดนึงนะครับเหมือนยางแบนแต่จริงๆแล้วยางไม่ใช่ยางแบนนะครับบางทีลูกค้าออกไปก็สงสัยเอ๊ะทำไมยางมันแบน ไม่ใช่ยางแบนนะครับมันเป็น ยางชนิดที่เป็นแก้มนิ่มนะครับผมนะ ให้ความให้การขับขี่ก็ นุ่มนวลนะฮะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายมากนะครับนะ นะครับ เอทีฟ กับยาริสแฮชแบ็กห้าประตูเนี่ยถึงเป็นรถที่ขายดีมากเป็นอีโคคาร์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังความกว้างของด้านหลัง ดูซิข้างท้ายกว้างไหมนะครับ กว้างมากๆนะครับ นี่ กระเป๋าเดินทางนี้น่าจะใส่ได้ ใหญ่ๆเนี่ยประมาณสี่ใบเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับความสะดวกสบายอุปกรณ์ เติมลมยางฉุกเฉินนะครับถ้าเกิดว่ายางรั่วซึมนะครับเราสามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมนะ อ่า เติมน้ำยาเข้าไปนะครับเพื่อให้รถวิ่งได้ต่อนะครับ ในราคานี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุ้มมากๆนะครับ ถูกมากๆเลย นะฮะ ดูซื้อกับต๋องโตโยต้าตัวจริงวันนี้นะครับ ฟรีดาวน์นะครับผมจัดส่งให้ถึงบ้าน นะครับ งวดเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าสนใจนะครับนะ อ่าเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรต๋องนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า แปด เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า แปด เก้า เก้า เซลล์ต๋องครับ หรือว่าต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับ YouTube ต๋องโตโยต้าตัวจริงฝากติดตามด้วยนะครับ Facebook ต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับผม รีวิวสั้นๆนะครับ ให้เข้าใจตัวรถกันง่ายๆว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับผม นะฮะ ฝากกดติดตาม เพจ Facebook ด้วยนะครับต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับ YouTube ต๋องโตโยต้าตัวจริง ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ